เจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมือนี้น้อยเอาเขาจักน้อย
ทีน้อยบนรางน้อยหนึ่ง
สี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ลาวพัฒนาเขาบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ สบายใจเลยคันเรียกเขา ลาวพัฒนาเขาบนล่างนะพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ หกสามสามหกห้าเก้าเก้าห้า โอ้ยเก้าห้าเก้าหกไล่กันมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปวันที่ยี่สิบสามวันอังคาร ฮานอยหุ้น ลาว ทุกหุ้นทุกหวยกันต้องชมขาชุดนี้ เลขลักตัวใดเนาะพ่อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเอา เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เลขวิน
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์ ตัวระวัง หกกับหนึ่งนะคะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาว ทุกหุ้นทุกหวยกับท่านผู้ชมค่ะขอบจักรวาลเพราะว่าชุดขอบจักรวาลใส่ได้แต่ตีห้าครึ่งจนฮอด หกทุ่มของวันที่ยี่สิบสามชุดนี้ก็ใส่ได้จนฮอดหกทุ่มของวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเลขหลักห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เลขวินหกหนึ่ง สามสี่ศูนย์ ตัวระวังคือหกกับหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่พ่อแม่พี่น้องนำไปเปรียบเทียบเลขในใจได้ เป็นตารางประจำวัน ทุกหุ้นทุกหวยใส่ชุดนี้ได้นะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ แชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นเพิ่นได้มารู้จักตัวเลขแนวทางแม่นๆนำกัน คือมันใส่ได้ทุกหวยกันท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดมีเวลาเอ่อฝึกสมองประลองปัญญาตอนกลางเว็นกะ ตอนกลางวันก็เอากลางวันนะคะ ใครมีเวลาฝึกสมองประลองปัญญาตอนคืนเอากลางคืน เพราะว่าชุดนี้ใส่ได้ทั้งวัน ทั้งวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงหกทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้นี่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจอยากเล่นยามใดจัดมาได้ เป็นตัวเลขแนวทางที่ได้กับทุกหุ้นทุกหวยเนาะค่ะเนาะ แอดก็เห็นยามมื้อแลงนั่นเข้าดีดี พ่อแม่พี่น้องเราลองสังเกตเบิ่งเด้อ ลองสังเกตเบิ่งชุดนี้ว่าลาวยามมื้อแลงมันเข้าดีบ่ แอดสังเกตเบิ่งเออเข้าดีอีหลี เพราะฉะนั้นนำไปพิจารณาได้ แล้วก็มีรายได้ในชีวิตประจำวันพร้อมค่ากับข้าวค่าปลาทูค่าไข่ค่าลูกไปโรงร่ำโรงเรียนก็ได้สำหรับชุดนี้เนาะค่ะเนาะ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่ฮานอย
ครับฮานอยกะเขาตีน้อยบนรางน้อยหนึ่งหรอกผู้จอบจะวิ่งจอบเท้าโตระวังนี่เขาเต็มแต้มเลยเขาหกเขาหาสามหาอีกพร้อม
เข้าคักเนาะ
เขากระโคดเล่าเขาว่าเขาตัวเดียวกันอีก
อืม
มันก็ได้ทนตัวงั้นเนาะ
แม่นพ่อ
ว่าจังไรก็ได้แค่ละคันซื้อว่าคันว่าซื้อก็บ่ได้คือเก่า
ได้ได้เพราะว่าแฟนคลับนี่บอกเลยว่า ตามพ่อพรหมเขาเจ้า
นะมันคันเขาก็เขาคักคือตัวระวังนี่ก็ได้
จ้า
เขาทั้งเล่าเขาทั้งน้อยเขาดีอยู่หรอกผมว่าก็ได้อีน้อยหาน้อยบนรางอยู่พ่อปานนี้นะเป็นจะได้เงินได้ทองเงินนี่ดอกอันผู้จอบซื้อโตระวังนี่ได้แท้เมื่อเนี่ย
<laughs>
จังไดก็ได้
จ้า
เขาปับปับเลยเข้าหกเข้าหาสามหาอยู่ในบัตรทุกใจเขาคักโคตรเนาะมาจังไดก็ได้แท้ละเงินมืออื่นก็ดิเขาคือเก่าหรอวะมันเคยเขาก็ได้
จ้าพ่อ
ว่าจังไดมันเขาไว้แค่ไรอยู่ดอกชุดเนี่ยเงินในวัดมือวัดคำถ้าเศร้าหอดคำมับหอดดึกหมดละนอนรับไม่จากหมดละผู้มาเขาไปซื้อว่าวิ่งหนึ่งมันก็เรียน มาวัดเมือนถ้าเช้าตื่นขึ้นพุ่นละ อันมื้อใดเจ๊นางว่าเอาตั้งขึ้นจังซี่มันก็โทรมาแต่เช้าเพิ่นไปเล่นหยังวะ
ลาวเช้า ยามมื้อเช้าเขาเจ้าเล่นลาวเช้า
เล่นหยังบ่บ่จักนำเพิ่นดอก
จ้า
ว่ามันสิบ่ได้ทันถ้าเช้าว่าซั่นเนาะ
อืม แม่นแม่นตีห้าครึ่ง
คำแนะนำก็ส่ำนั่นล่ะ
จ้าพ่อ เอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา แม่นแม่นให้พ่อแม่พี่น้องเราไปฝึกสมองประลองปัญญา มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันพร้อม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ